พี่ดวงนอนดีๆยอมน้องเหมือนกันละให้แต่น้องได้เล่นด้วยค่ะแม่แม่ เมื่อก่อนเคยปีนพี่รุ่ง วันนี้จะนอนให้น้องปีนบ้างใช่ไหมพี่ดวง หืม แอบมาเล่นกับพี่ดวงเหรอครับ ไปไป มาเร็วมาเร็ว ดูดูดู พี่ดวง พี่ดวงนอนให้น้องปีนละพี่ดวง อืมอืม อืม อืม โอ้มาขึ้นปีนพี่ดวง แม่แก้ว แม่แก้วนี่ยังไงเนาะ พี่ดวงนอนดีๆยอมน้องเหมือนกันละให้แต่น้องได้เล่นด้วยค่ะแม่แม่ เมื่อก่อนเคยปีนพี่รุ่ง วันนี้จะนอนให้น้องปีนบ้างใช่ไหมพี่ดวง หืม น้องดวงจะนอนให้น้องปีนเหรอคะ ไปลูกไปไป ไป ไปครับไปมามามา มานี่มาเร็ว มามา มาเร็ว ครับ มาเร็ว ดาวพระศุกร์มามามาลูกมา อืม เฮ้เฮ้ แก้ว อี เจ็บไหมล่ะ มาลูกหลานมามามาไม่ต้องไป มาเร็วมาเร็ว มามาลูกหลานมา อืม เล่นยุทธหัตถีกับพี่ละทีนี้ อืม ลาไปหาแม่ไปลูกไป แล้ว พาพี่พี่รุ่งไปไปเล่นกับพี่รุ่งไป อืมอืม เร็วลูกเร็วเร็ว เอ๊ะ อืมแก้วไอ้แก้ว มาลูกปะ ปะ มาเร็วมาเร็ว พ่อรออยู่นั่นน่ะ มาเร็ว เราก็ชอบหนีเที่ยวมาแล้ว คิดถึงพี่ดวงก็แอบมาหาพี่ดวงครับ เผลอไม่ได้เลยนะเรานี่ อืม อืม ไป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  มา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  มา ดู แน่แน่แน่แก้วไอ้แก้ว อันนี้ก็รักน้องมากค่ะแม่แม่ อืม ปีนแล้วปีนพี่แล้วพี่ดวงบอกปีนพี่แล้ว ดูดูปีนพี่รุ่งเออปีนพี่ดวงค่ะ